มาแล้วนะครับพี่ๆ Honda Civic RS 1.5 Turbo ปี 2022 บอกเลยว่าของหายากครับ ตอนนี้มาจอดที่เราแล้วหนึ่งคันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีออปชันอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกัน ด้านหน้านะครับมีสัญลักษณ์ RS นะครับผมแล้วก็เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับออกแบบได้ดีไซน์ได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ระบบไฟเป็น Daytime Running Light นะครับและไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับนะครับเป็นสีดำเงานะครับมาให้ขนาด 21550 R17 นะครับผมข้างครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีกล้อง lane watch ให้ด้วยนะครับส่วนคิ้วรีดน้ำนี่จะเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับมือจับก็ดำเงานะครับผมนะครับตัดกับตัวรถสวยงามดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านท้ายก็มีสัญลักษณ์ RS นะครับผมแล้วก็สปอยเลอร์หลังแบบ ducktail นะครับผมนะครับมีเซ็นเซอร์หลังนะครับคันนี้กล้องแบบ 360 องศาเลยนะครับผมแล้วก็ระบบ safety ต่างๆเนี่ยมาให้ครบครันในรุ่นนี้เลยนะฮะไฟ multifunction นะครับ cruise control นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเรื่องของพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็มีระบบต่างๆ มีการปรับแสงของหน้าจอได้นะครับแล้วก็คันนี้ไมล์ใช้งานไปแค่ 39,159 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมแล้วก็มีระบบ Navigator ด้วยนะครับผม Navi นะครับ brake hold นะครับแล้วก็โหมดในการขับขี่แบบ Sport Normal Eco นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับมี wireless charge ให้ด้วยนะฮะใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่ารอช้านะครับ Civic RS 1.5 Turbo ปี 2022 นะครับราคารถใหม่เนี่ยเกือบ1.2 ล้านเลยนะครับแต่ตอนนี้มาจอดที่เราแล้วนะครับใครสนใจรีบทักช่องทางแชทเพจบริษัทเรามาได้เลยนะครับบริษัทวิชิต ทวียนตการสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับหรือลูกค้าสามารถมาทดลองขับที่เราได้เลยนะครับอย่าตัดสินใจนะครับมีอยู่คันเดียวเลยนะครับของหายากนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ